안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตกันเกี่ยวกับเรื่องราวของลิซ่านั่นเอง วันนี้ today is Lisa Day นะครับ เป็นวันเกิดของลิซ่าที่ทั้งโลกเนี่ยกำลังร่วมฉลองวันเกิดให้ตาลิสยู member สี่คนมากันครบเลยกับคำอวยพรที่น่ารักมากๆ และลิซ่าเนี่ยก็แชร์สตอรี่ตอบกลับด้วย นอกจากนั้นลิซ่ายังมีเซอร์ไพรส์นะครับ ลงคลิปทัวร์บ้านพาแฟนๆเนี่ยไปดูบ้านของลิซ่ากัน แล้วก็ คิว แอนด์ เอ นั่นเองที่เคยเปิดให้ทุกคนส่งคำถามไปยังลิซ่าและลิซ่าก็จะเลือกมาตอบคำถามกัน เข้าไปดูเต็มๆได้เลยนะครับในช่องของ LLOUD นั่นเอง เป็นช่อง Official ของ Agency เดี่ยวลิซ่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเซอร์ไพรส์ที่ลิซ่ามอบให้เป็นของขวัญให้กับลินนี่ทุกคน นอกจากการพาไปทัวร์บ้านและ คิว แอนด์ เอ แล้วลิซ่ายังเปิดตัวนะครับสินค้าของทางค่ายลิซ่าเอง ใส่ฉ่ำเลยในคลิปนะครับ เสื้อกระเป๋า หมวกนะครับ hoodie ก็มาและแน่นอนระดับลิซ่าเปิดตัวสินค้าปุ๊บก็โซเอาทันทีนะครับ ไม่มีชิ้นไหนที่ไม่โซเอาเลย ขายดิบขายดีมากๆ และลิซ่าเนี่ยก็ใส่โชว์ด้วยว่านี่ถ้าใส่ออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้ เปิดตัวคลิปแรกของ YouTube ไม่พอนะครับ ยังเปิดตัวคลิปแรกของ TikTok ด้วยลิซ่ามาเต้น TikTok แล้วจากที่ทุกคนเนี่ยรอดูกันมานานแสนนาน ครั้งนี้ลิซ่าจัดให้แบบเต็มที่เลยนะครับ ลายเต้นสวยคมชัด แม้จะใส่ hoodie บังไว้ก็ตาม เราก็ยังเห็นความแซ่บของลิซ่ากับการเต้นที่มันดีมากแม่ อีกหนึ่งอย่างที่ทำแฟนๆอึ้งกันนะครับ นอกจากลงคลิป YouTube บุกบ้าน แล้วก็เปิดตัวสินค้าใหม่นะครับ เปิด TikTok อีก ยังมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือลิซ่ากับรถหรูคู่ใจนั่นเอง G-Class นะครับที่ราคาเนี่ยเกือบแตะหลัก ยี่สิบ ล้านกันไปเลย แถมด้านในเนี่ยก็ยัง custom ตามใจลิซ่านะครับ ด้านนอกเป็นรถสีขาวก็แต่งตามลิซ่าขอไว้ ว่าแบบอยากได้แบบนี้แบบนี้ส่งไปให้นะครับลูกค้าระดับลิซ่าคือจัดมาให้แบบครบจบตามที่ลิซ่าต้องการ ด้านในก็ custom เอง สวยเป็นลิซ่ามากเลย สีเหลืองสะใจนะครับ ด้านนอกสีขาวตัดกับด้านในสีเหลือง ลิซ่านั่งรถปุ๊บคือเท่ บอกแล้วว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อลิซ่า และลิซ่าเป็นคนทำขึ้นมาเอง กระหึ่มโลกไปเลยนะครับวันเกิดของตาลิส นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานำมาแชร์แบบสั้นๆ กระชับและกัน เพราะว่าวันนี้มีหลายเรื่องมากๆเกี่ยวกับลิซ่าในวันลิซ่า Day วันเกิดที่ ยี่สิบเจ็ด ของลิซ่านั่นเองนะครับ ยี่สิบเจ็ด ขวบแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วย ใครอยากจะ Happy Birthday ลิซ่ายังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องไปละกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันยอง